มาดูนวัตกรรมช่วยผู้ติดเชื้อ HIV ที่มักจะมีอาการข้างเคียงจากการรักษาด้วยยาต้านไวรัสนะคะ บางคนก็จะมีอาการปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนท้องเสียท้องอืดนอนไม่หลับ รวมไปถึงตับหรือว่าตับอ่อนอักเสบเฉียบพลัน ชาปลายมือปลายเท้ามีปัญหานิ่วในไต แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีการคิดนวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดนะคะ อันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะเข้ามาช่วยไม่ให้ผู้ติดเชื้อเนี่ยทรมานจากผลข้างเคียงของการใช้ยาค่ะ โดยนายพิเชษฐ์วิริยะจิตราประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเอเชียนไฟโตซูติคอลจำกัดมหาชนหรือแอปโคเจ้าของธุรกิจนวัตกรรมธรรมชาติเพื่อสุขภาพและความงามด้วยการวิจัยพัฒนาได้เปิดเผยผลการศึกษาวิจัยนวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดซึ่งเป็นสารสกัดจากเปลือกมังคุดและสารสกัดจากพืชกินได้ทั้งใบบัวบกฝรั่งถั่วเหลืองและงาดำหลังจากที่มีอาสาสมัครผู้ป่วยเอดส์และผู้ติดเชื้อ HIV ทดลองรับยาภูมิคุ้มกันบำบัดจากการศึกษาพบว่ามี 8 คนที่ได้รับยาภูมิคุ้มกันบำบัดไปแล้วต่อเนื่องแล้วก็ทานแทนยาต้านไวรัสปรากฏว่ามีสุขภาพดีขึ้นสามารถกระตุ้นเม็ดเลือดขาวได้ซึ่งนวัตกรรมดังกล่าวถือได้ว่าช่วยผู้ป่วยไม่ให้ทรมานจากผลข้างเคียงของยาต้านไวรัส HIV